ดีเรานี้ปิดดี
อ่ะพี่แพรขาล่าสุดสมรสเท่าเทียมทานแล้วจะแต่งงานเลยเหรอคะ
ค่ะ โอ้โหดีใจมากเดี๋ยวก่อนดีใจก่อนสิเราอย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนนะคะเราต้องแสดงความ
อ๋อ
ดีใจ
ดีใจ
กับพี่ๆน้องๆชาว
อ่า
LGBTQ ทุกคนที่ตอนนี้เรามีกฎหมายรับรองเรื่องการสมรสแล้ว
อ่า อ่า
เรามีสิทธิ์และศักดิ์ศรีเพิ่มขึ้นมา
อ่า อ่า
อีกนิดนึง
อ่า
เท่าเทียมกับชายจริงหญิงแท้
อ่าณตอนเนี้ยมันผ่านแต่คือด้วยกฎรับรองหรือใดๆต่างๆยังไม่ได้
ไม่เกิน120วันนะคะตามกฎระเบียบนะคะรอ
เราคาดหวังอะไรบ้าง
นายกทูลเกล้าก็คิดว่าคงจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเพราะว่ามันผ่าน2สภาไปแล้วแล้วก็โดยส่วนใหญ่กฎหมายที่มันผ่านการพิจารณา2สภาแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหา
อืม อืม
เราก็รอนะคะกฎหมายผ่านแล้วมีคู่หรือยังก่อน
อ่า แต่เรามีคู่แล้วในชีวิตเคยคิดไหมว่าแบบอยากแต่งงานหรืออะไร
ถ้าเป็นความรู้สึกลึกๆนะคะรู้สึกลึกหนูว่าไม่ใช่แค่หนูเนาะหลายๆคนที่เป็น
อืม
LGBTQ ที่เขามีคู่ครองจนถึงขั้นว่าเขาคิดจะลงหลักปักฐานกันแล้วบางคนทำธุรกิจร่วมกันอะไรกันคิดแล้วว่าคนนี้แหละคือคู่เราแน่ๆ
อืม อืม
ทุกคนก็อยากมีกฎหมายทุกคนก็อยากเป็นคู่สมรสที่มันมีกฎหมายรับรองมันไม่ใช่แค่เรื่องของคำแค่ว่า มีใบสมรสแบบเท่าเทียมกับชายจริงหญิงแท้แต่เรามองถึงในแง่ของกฎหมายที่จะมาคุ้มครองเรา
อืม
เวลาเราเกิดปัญหาอะไรกับคู่ครองชีวิตเรา
อืม
สวัสดิการสิทธิอะไรที่คู่สมรสควรจะได้รับ
อืม
เช่นเดียวกับชายจริงหญิงแท้อันนี้สำคัญที่สุด
อืม
เราอยากได้อันนี้มากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะทำให้ชาว LGBTQ หลายๆคนนะรู้สึกว่าอยากมีคู่ครองแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นจากแต่ก่อนที่รู้สึกว่าต่อให้รักกันจริงรักกันขนาดไหนแต่ก็ไม่มีกฎหมายรองรับนี่มันก็เลยทำให้หลายคนรู้สึกว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
อะไรอ่ะ แบบ
อืม
ชิลๆไปอย่างเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะลงหลักปักฐานอะไรกับใครหรือจะครองคู่ครองรักกับใครอย่างเป็นเรื่องเป็นราวหนูว่ามันมีส่วนเหมือนกัน
อืม อืมอืม พี่แพรรี่คิดว่าการที่มันสามารถจดทะเบียนสมรสได้มันอาจจะทำให้คู่บางคู่สามารถอยู่กันได้ยาวนาน
ยาวนานขึ้นเพราะว่ามันมีกฎหมายไงเพราะว่ามันมีกฎหมายมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาจะได้รับจากการที่รัฐให้การคุ้มครองเขา
อืมอืม อืม
แต่ถ้าไม่มีอ่ะจดหรือไม่จดเท่ากันอ่ะคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ามันก็แบบมันไม่มีอะไรผูกมัดเข้าใจไหมหนูรู้สึกแบบนั้น
อืม อ่ะขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งหลายๆคนมองว่าช่วงนี้พี่แพรรี่ไม่ค่อยได้ออกมาพูดถึงเรื่องลัทธิเชื่อมจิตคือเราโดนฟ้องหรือเปล่า
ไม่ได้โดนยังไม่โดน <laughs> ยังไม่โดนยังไม่เห็นถ้ามีหมายก็คือโพสให้ดูแล้วหรือก็ต้องไลฟ์สดชี้แจงเพราะว่า
เออ เออ
FC ก็ถามเรื่องนี้ทุกวันไม่ใช่เพราะว่าโดน
อืม อืม
ยิ่งโดนอาจจะยิ่งพูดเยอะมากขึ้นด้วยก็ได้แต่เราเห็นว่ามันไม่มีประเด็นใหม่ที่เราควรพูดเราก็จึงไม่พูดหนูไม่ใช่เป็นคนแบบว่า
เออ อืม อืม
ซ้ำใครหรือว่าอะไรใครจนแบบว่า
พูดไปได้
บางประเด็นก็ไม่น่าไปแบบว่าเขา
อืม
ก็ไปว่าอะไรเงี้ยหนูจะไม่ใช่แบบนั้นหนูจะเลือกพูดเฉพาะประเด็นที่หนูเห็นว่าอันนี้เราควรเตือนเราควรพูดพูดแล้วก็จบ
อืมอืม อืม อืม
ถ้าเขาไม่สร้างประเด็นใหม่หรือเขาไม่ได้ทำอะไรให้หนูรู้สึกว่าเขาไม่หยุดหรือเขายังแบบ
อืม
สอนอะไรที่มันไม่ตรงมันผิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูถึงจะพูดแต่ถ้าเขาไม่ทำก็คือจบตอนนี้คนที่เขาดำเนินการในแง่ของกฎหมายหรืออะไรที่เป็นรูปธรรมเขาก็ยังคงทำงานและหนูก็ยังคง
อืม
อะไรอะติดตามอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ทิ้งอย่างท่านอาจารย์อนันตชัยกับกลุ่มกองทัพธรรมหรือพี่ต้นอ้ออะไรอย่างเงี้ยท่านยังตามอยู่ตลอด
อืมอืม อืม อืม คุณพี่แพรรี่รู้สึกยังไงบ้างนะวันนี้ทางด้านอนันตชัยก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่อง
เขาโพสต์ตลอดอาจารย์เขาตลอดเขาก็คงเฟลมั้งว่าเพราะว่าเขา
กรณีสำนัก
น่าจะไปตกลงกันหรือว่าหนูไม่มั่นใจนะคะเขาอาจจะแบบมีการประสานไปเพื่อขอให้ไปเป็นพยาน
อืม
ในชั้นศาลแต่พอว่าถึงเวลาจริงๆแล้วอาจจะด้วยสำนักงานพุทธท่านจะติดอะไรหรือไม่ทราบก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้แจ้งไปทางท่านอาจารย์อนันตชัยอาจารย์ชัยก็เลยว่าเอ้าไหนบอกว่าจะมาเป็นพยานให้อะไรอย่างนี้แล้วไม่มา
อืม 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 พี่แพรรี่มองยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้เพราะตอนนี้มันเหมือนมันไปเรื่อยโดยที่มันไม่รู้ว่าจุดจบมันจะไปอยู่ตรงไหน
มัน หนูว่ามันไม่ได้ไปเรื่อยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่ากระบวนการยุติธรรมอ่ะมันก็มีเขาก็มีขอบเขต
อืม
เวลาของเขาใช่ไหมอย่างทีแรกศาลจะแบบหนูจะใช้คำว่าอะไรนะปกติศาลท่านจะ
อืม ใช้เวลา
ดำเนินการ วันที่1ใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็มีสิทธิของเขาในการที่เขาจะขอเลื่อนได้
อ่า ขอเลื่อนอ่า
ในกรณีที่ทนายติดว่าความอะไรอย่างเงี้ยคุณหนูขึ้นศาลบ่อยหนูจะรู้
อ่าอ่า
มันก็ทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายนั่นแหละศาลท่านก็ตามกระบวนการทางกฎหมายที่กฎหมาย
เออ อืม
ให้ไว้
เออ
แค่นั้นแต่หนีไม่ได้หรอกค่ะถ้ามาถึงจุดที่ว่าเรื่องมันไปถึงชั้นศาลแล้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีการพิจารณาเรื่องนี้ถ้าสมมติว่าศาลท่านประทับแล้วรับเคสนี้ไว้พิจารณาอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมันจะต้องมีบทสรุปให้เราเห็นแน่นอนแต่ว่ามันจะออกมาแบบไหนเราไม่รู้เพราะเราไม่ใช่ศาล
อืม อืม อืม
ศาลท่านจะเห็นด้วยเห็นไม่เห็นด้วยหรืออะไรใดๆตามข้อมูลพยานหลักฐานที่มันมีอยู่ก็ต้องว่าไปตามนั้นเพราะว่าเวลาศาลท่านพิจารณาก็พิจารณาตามข้อมูลหลักฐานที่มันมี
อืม อืมอย่างวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่สน.ทองหล่อเราก็คือร่วมเหมือนอยู่ในเหตุการณ์
ไม่ได้รู้ว่าไม่ได้ไป
แต่เราคือเราโพสต์ทุกนาทีเลยแล้วเหมือนเรารู้ตลอดเลยคุณแม่
ไม่ ก็ติดตามทุกคนติดตามหมดหนูว่าวันนั้นทุกคนก็คือติดตามหมดเพราะว่าอยากรู้ว่าโดยที่สุดท้ายแล้ว
<laughs> จะออกตอนไหน
มันออกตอนไหนและทำไมถึงยังไม่มีอะไรเลยทุกคนก็ดูอยู่เอ้าทำไมไม่ปั๊มลายนิ้วมือแล้วก็ข้อกล่าวหาสักทีมันมีอะไร
เออ อืม เออ เออ
อะไรกันยังไงแล้วมันก็ยืดเยื้อไงเราก็ติดตามไลฟ์อยู่เราก็อยากก็จุแจมนิดนึงแต่แค่แตะแซวไปแต่ว่าไม่ได้มีอะไรแล้วก็ที่ไม่ได้ไปเพราะว่าตัวเองก็อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ประเด็นที่ของวันนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรามันเป็นประเด็นของพี่หนุ่มกรรชัยกับทางนั้นโดยตรงเพราะว่าพี่หนุ่มเขาเป็นผู้ร้องทุกข์
เออ เออ อืม ไม่ได้เกี่ยวกับเรา อืม อืม อย่างล่าสุดที่ทางด้านทนายอนันตชัยบอกว่า ที่พึ่งสุดท้ายคงน่าจะเป็นปอทคือมันก็มีการที่เราก็ได้ไปร่วมแจ้งด้วยในวันนั้น
หนูไม่ได้แจ้ง
อ่า
หนูไม่ได้เป็นคนไปแจ้ง
และ อ่า
หนูแค่ไปให้กำลังใจ
อ่า
กับทีมที่เขาไปดำเนินการแต่ว่าหนูไม่ได้ไปมีส่วนร่วมในการที่ไปลงนามลงชื่อเพราะหนูไม่ใช่ผู้เสียหาย
อืม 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 อืม
ฝั่งที่เป็นผู้เสียหายก็เขาก็จะมีฝั่งที่เป็นผู้เสียหายเป็นตัวแทนผู้เสียหายอย่างคุณอี้แทนคุณ
อืม
หรือใครอะไรอย่างนั้นหรือก็อาจารย์อนันตชัยก็เป็นส่วนของ ในนามพุทธศาสนิกชนอะไรอย่างเงี้ยในฐานะของมูลนิธิกองทัพธรรมเขาก็ทำไปแต่เราเห็นว่าบางเรื่องที่เรามองตรงกันกับเขาในเรื่องการที่ สอนหลักธรรมคำสอนที่มันไม่ค่อยจะตรงจะถูกกันเราก็ไปในส่วนนั้นที่ไปช่วยพูดให้ว่าเราก็เห็นเหมือนกันว่าบางอย่างที่เขาพูดเขาสอนนะมันไม่ถูก
อืม อย่างกรณีของพี่แพรรี่ที่เคยบอกว่าจะมีการไปร้องที่สภาทนายความใช่ไหมคะ
ค่ะเอาอันนั้นร้องไปแล้ว
อ่าแต่
ที่จริงคนร้องเขาเยอะไม่ใช่แค่หนูหนูว่าเป็นคนแรกเลยที่ไปร้องเขา
อืม อืม
ที่สภาทนายความตอนนี้เรื่องอยู่ในกระบวนการแล้วเพราะว่ามีการเรียกตัวของทนายที่หนู ไปร้องมันญาติเขาว่าไปแล้วแต่ว่านั้นหนูไม่ได้ไปหนูมอบอำนาจให้
อืม
ทนายของหนูว่า ไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีการเจอกันหนูกับเขาว่าอาจจะต้องได้เจอกันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีการของชั้นกระบวนการอะไรของเขานั่นแหละที่สภาทนายความซึ่งหนูว่าเป็นคนร้องหนูก็จะต้องไปด้วย
อืม พอล่าสุดก็มีการเหมือนด่าพี่ต้นอ้อในไลฟ์สดว่าต่อ
ก็เดี๋ยวก็โดนเขาก็ร้องหมดแหละค่ะถ้าใช้คำอะไรที่มันที่เขามองว่ามันไม่ดีแล้วในฐานะที่คุณเป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม
คนที่เขาถูกพูดถึงอะไรอย่างหนูก็รู้สึกว่าหนูได้รับความเสียหาย
อืม
หรือรู้สึกว่าเอ๊ะพฤติกรรมแบบนี้ทำได้หรือเปล่าหนูสงสัยหนูก็หน้าที่ของหนูก็มีแค่ร้องไปที่สภาทนายความส่วนจะผิดหรือถูกให้สภาทนายความเขาเป็นคนพิจารณา
ขออนุญาตสอบถามอีกหนึ่งประเด็นสุดท้ายคือพี่แพรรี่มีโอกาสได้เห็นถึงคลิปที่น้อง8 ขวบได้มีการโอนเงินของแอดมินออกจากบัญชี
อันนี้ยังไม่เห็นเลยอันนี้ไม่เห็นคลิปนี้
อืม เออ
เขายินยอมหรือเปล่าล่ะคะ
เขาก็รอทางแอดมินเขาก็บอกว่าโอนหมดเลยเหรอ7,000ไม่เหลือเลยไม่เหลือในตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว ก็แอดมินเขาถ้าแอดมินเขาเดือดร้อนก็คุณก็ไปแจ้งความสิคะ <laughs> ถ้าไม่แจ้งความก็แสดงว่าคุณก็สมยอมอะว่าไม่ได้อะ
<laughs> อ่าก็คือพระแสดงว่าสุดท้ายเขาก็ออกมาบอกว่ามันเป็นการเล่นเล่นกันทดสอบสภาวะจิตใจ
จ้า โอเคเล่นเล่นกันก็
<laughs>
เล่นกับใครก็ถามคนคนนั้นด้วยนะคะว่าเขาอยากเล่นด้วยเปล่า <laughs> แต่ถ้าเขาอยู่ด้วยกันเขาอาจจะอยากเล่นด้วยกันก็ได้เราคนนอกเราไม่หนูไม่อันนี้ส่วนนี้หนูไม่รู้
เออ แต่ณวันนี้คือแสดงว่าเราก็ยังไม่ได้มองเห็นอะไรที่มันเป็นประเด็นใหม่ๆที่มันผิดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ตอนนี้ยัง ไม่มีแล้วก็ไอเรื่องของหนูอะที่หนูออกมาตั้งแต่แรกคือหนูทำหน้าที่ในส่วนของการ วิพากษ์วิจารณ์ในส่วนประเด็นของการเผยแพร่คำสอนที่หนูเห็นว่ามันไม่ถูกไม่ตรงแต่ประเด็นเรื่องการไปฟ้องร้องการไปดำเนินคดีนั้นมีอีกภาคส่วนหนึ่งที่เขาทำนั่นก็คือเถียงที่บอกก็คืออาจารย์อนันตชัยท่านทำก็ปล่อยให้ท่านทำไปอันนั้นไม่เกี่ยวกับหนูละ
อืม อืม
ยกเว้นว่าเขามาฟ้องหนูแล้วหนูก็ต้องไปสู้คดีนั่นแหละหนูถึงจะกลับไปเกี่ยวข้องอีก
อืม อืม
แค่นั้น
สุดท้ายอยากให้พี่แพรรี่ให้กำลังใจพี่หนุ่มที่จะเดินทางไปในวันที่1ที่สุราษฎร์หน่อย
หนูว่าป่าเขาเข้มแข็งกว่าหนูอีกแล้วก็ป่าเขาก็เป็นมิสเตอร์ศาลเหมือนกันแหละหนูเป็นมิสศาลพี่หนุ่มกรรชัยเป็นมิสเตอร์ศาลเพราะเขาไปศาลฉ่ำมากถ้าวันไหนไม่เห็นเขาหน้ารายการคือเขากำลังไปศาลอยู่และหนูคิดว่าเขาเอาอยู่ด้วย
<laughs> แล้ววันที่2ก็ อ่า
ทีมกฎหมายด้วยอะไรแล้วก็ด้วยความสุจริตใจ
อ่า
หนูก็คิดว่าสิ่งที่ป่าเขาทำไปตั้งแต่พี่หนุ่มนะคะตั้งแต่นำเสนอเรื่องนี้เลยถ้าใครไปดูในรายการนั้นน่ะเขาก็ยังพูดแบบ ปกป้องฝั่งนั้นด้วยซ้ำถ้าไปดูในรายการดีๆนะคะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์เชื่อสิทธิ์อะไรนู่นนี่นั่นนั่นแหละไม่น่าเลยที่จะมาจะให้มาถึงแบบขั้นที่ว่าต้องไปฟ้องร้องกันอะไรกัน
อืมอืม เราเคยเห็นพี่หนุ่มเป็นอย่างนี้ไหมเพราะว่าวันนั้นที่สอนอคือพี่หนุ่มอยู่ยัน3
น้อยน้อย
ทุ่มอ่ะ
น้อยมากแค่ประเด็นสอนอแค่ประเด็นแบบ Facebook ส่วนตัวอะไรเงี้ยเราจะเห็นปกติเราจะเห็นพี่หนุ่ม feel พี่หนุ่มจะแบบ หยอกล้อแซวอีเจี๊ยบบ้างแซวพี่ป๋องบ้างอะไรในเพจจะไม่ค่อยมีประเด็นซีเรียสหรือด่าใครแบบอย่างเงี้ยแบบเปิดเผยแบบเนี้ยก็แสดงว่า
อืม อืม อ่าอ่า อืม
คุณคือผู้โชคดีนะคะแจ็คพอตลงแล้ว <laughs> อ่ะ
หวัง
นั่นแหละหวังว่าจะอยู่รอดปลอดภัย
ว่าจะจบ อ่า
<laughs> อวยพรให้ทุกคน
อ๋อ
<laughs> รวมถึงตัวเองด้วย
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ